เธอช่วยไอ้นี่ฉันหน่อยเออ
แป๊บนึงนะพี่ฝนแบบมีปัญหาเรื่องกล้องนิดนึง อายุเยอะแล้ว
นิสัยไม่ดี ขอบคุณค่ะ
ครับ ยัง
ว่าแว่นวันนี้มาหมายความว่าไงอ่ะ
ยัง
เขาไปเรียกแบบว่าคนที่หน้าตาดี
เออเรา
โอ้
ใส่แว่นเออ
โหอย่างงี้เขินเลย คนโดนเรียกก็เขินหมดอ่ะ
แต่ว่าแฟนคลับก็เล่นไปเยอะแล้ว
ใช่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 แต่ไม่รู้เรื่องฮะ รู้แล้วแต่ไม่รู้เรื่อง
เออ
มา
ต้องบอกว่า
อ่ะ
welcome to Thailand นะคะ
อ่า
อ๋อขอบคุณครับ
เออ
เพิ่งกลับมาถึงเมื่อวาน
เห็นว่าต่างประเทศหน่อย
เออโอ้โหจริงเหรอ
เลยแล้วก็ใช่แล้วก็ทำงานเมื่อวานเลย
อ่าฮะไม่ jet lag เลยเนาะเราอ่ะ
นิดหน่อย
<laughs>
พยายามฝืนๆทนๆอยู่ฮะโอเคอยู่ได้อยู่
อ่าฮะ เป็นไงบ้างครับบินไปที่นู่นไปทำกิจกรรมเยอะมากอ่ะ
ก็ ใช่ครับก็หาโอกาสได้ใช้เวลากับ น้องคิมบ้างไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ ก็เล่าเลยอ่ะก็คือตั้งแต่ปากกัดอินทีบอ่ะผมก็ หลังจากนั้นก็เปิดกล้องมาใหม่เรื่องใหม่มาเรื่อยๆแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
เราไม่ได้อยู่ไม่ได้มีเวลากับน้องอะไรเงี้ยก็หาเวลาที่ไปเที่ยวกันแล้วก็ลงตัวที่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
ทริปนี้กี่วัน
9 วันมั้งครับ9 วันใช่
อ่าฮะ
คือทริปนี้วางแผนเพื่อแบบว่าอยากแบบให้เวลากับน้อง
อยากให้เวลาเพราะว่าจริงๆก็คือที่บอกว่าถ่ายเปิดกล้องอะไรเงี้ยมันส่วนใหญ่ก็เป็นต่างจังหวัดด้วยแล้วก็เราเองก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่าเขาแอบบ่นเหรอหรือว่าไง
เราก็ต้องบริหารเวลา
อ่า
<laughs> ใช่ใช่ก่อนที่เขาจะบ่น <laughs> ยังครับยังใช่
อ๋อ คือไม่ทันบ่นใช่ไหม อ่าฮะ แต่ลูกไปคือไม่ได้เป็นวันครบรอบอะไรใช่ไหมหรือว่าไงที่ไปที่
ครบรอบไหมไม่ได้ครบรอบครับก็เป็นหาจังหวะที่จะไปเทศกาลพอดีแล้วก็
อ่า
รวมตัวกับเพื่อนๆด้วยไม่ได้ใช้เวลากับเพื่อนแล้วก็ ไปเยี่ยมบ้านเกิดน้องด้วยอะไรเงี้ยใช่
เพราะหลายคนก็แซวว่าเอ้ย คุณฮันนีมูนไม่จบ
โอ้
จริง
ทุกคนเข้าไปแซวว่าฮันนีมูนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามนั้นครับผมเราก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เรียกว่าเป็นคู่ที่แบบจะต้องหาเวลาเติมความหวาน
ใช่ใช่ใช่เราก็จริงๆเราทำงานหนักเราก็ต้อง work hard play hard นิดนึง
ต้องขยันเอาใจภรรยา
<laughs> ต้องใช่เอาใจนิดนึงใช่ครับใช่ครับ
เรามีแค่เทคนิคไหมแบบว่าเอาใจภรรยาอะไรเงี้ยสำหรับ
โหก็นี่แหละก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับก็หยอดหยอดเขาก็หวานบ้างดื้อบ้าง
เออ <laughs> ส่วนใหญ่จะดื้อหรือหวาน
<laughs> เปลี่ยนรสชาติ balance
อ่า
แต่ว่าทริปนี้นี่คือแบบรูปที่ออกมานี่เซตแต่ละเซตนี่คือแบบฆ่าคนโสดเลยนะพี่หมากนะ
โอ้ไม่เลยไม่เลยทริปนี้ไปกันสองคนไม่มีใครถ่ายรูปให้เลยเราก็แบบเราก็ถ่ายแค่แบบเซลฟี่อะไรแค่นั้นเองใช่ใช่
อ๋อไม่ได้อวดใช่ไหมคะบางคนบอกว่าเอ้ยแบบเป็นการแบบบอกหรือเปล่าอวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ได้ดีกว่าเราก็จริงๆเราอยากมีรูปคู่นะแต่เราได้แค่แบบเซลฟี่อะไร
แต่เห็นมีแบร์ไปด้วยมีณเดชน์
พี่แบร์
อ๋อพี่แบร์ก็เขาก็ไม่ชอบถ่ายรูป
ด้วย
<laughs> เขาถ่ายให้แฟนเขาคนเดียวครับ
อ๋อ
แต่คือเขาบินตามไปไหมหรือว่าไง
เขาบินไปก่อนแล้วผมก็ตามไปอีกวันหนึ่งใช่ใช่ก็ plan กันมาแหละครับ
แต่ย่าไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม
ย่ารู้สึกว่าจะไป นอร์เวย์มั้งน่าจะกลับบ้านใช่
อ๋อ ได้ไปเจอครอบครัวน้องไหม
เจอครับเจอครอบครัวที่
เออ
เยอรมัน
เป็นยังไงบ้างหลังจากแบบว่า
ใช่ น่ารัก นะ
แต่งงานแล้วแบบ
ก็น่ารักดีเรารู้สึกว่าเราก็เป็น family กันแบบเต็มตัวมากๆเลยก็คือเราก็ไปพูดคุยไปเจอไปกินข้าวแล้วก็ไปเยี่ยมคุณพ่อน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปดูบรรยากาศไปดูบ้านเก่าของน้องที่เขาแบบโตมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็สนุกดี
เขาได้เล่าไหมว่าแบบว่าตอนเด็กๆเขายังไง
เล่าหมดตอนเด็กนี่จำได้แล้วพอตอนขับรถไปเอง
อ่าอ่า
นี่เส้นนี้จำได้แล้วว่าเคยเดินออกมากับคุณพ่อเคยเดินออกมากับคุณตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่
แบบ
ตอนเขาเล่า
า
เดินไปโน่นไปนี่
ตอนเขาเล่าเขามีความสุขขนาดไหน
โอ้ย happy happy ครับผมก็ถามว่า ลงเครื่องแล้วเท้าแตะถึงพื้นแล้วรู้สึกไงบ้างบ้านเกิดอะไร เขาบอกว่าบ้านเกิดของแรงนะกระเป๋าไม่มาด้วย
จริงเหรอคืออะไรอ่ะ
จริงเหรอ ตกหล่นเหรอ
ไม่คือตอนเราไปตอนนั้นนะคือสนามบินมันปิดพอดีอะมันมีเกิดเรื่องที่มิวนิกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
แล้ว flight แต่ละอย่างมันเลื่อนหมดเลยมันล่วนหมดเลยอะไรเงี้ยกระเป๋าเราก็แบบไม่ตามมาไม่ทัน
เออ
ก็แบบไปทำเรื่องอะไรวุ่นวายกันหมดใช่
ซึ่งตัวปกติคิมจะไม่ชอบความ
ไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ชอบเลยคือแบบโมโหมากแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเราก็ได้กระเป๋า
เออ เออเป็นครั้งแรกที่พี่หมากเจอครอบครัวน้อง
โอ้ยเจอตั้งแต่งานแต่งงานก่อนแล้วครับใช่
ตอนแต่ หมายถึงว่าไปเจอ
ที่นู่นใช่ใช่ใช่ครับครั้งแรกครับ
ครอบครัวน่ารัก
น่ารักน่ารัก
เขาฝากฝังอะไรไหมคะเพราะว่าแบบว่า
ไม่มี อ๋อ
เอ้าแบบว่าเขาก็ต้องแบบ
ก็ก่อนลาเขาก็บอกว่า take care คิมเบอรี่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขาผมก็บอกว่าชัวร์อยู่แล้ว100%
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเราไปเจอบ้านเมืองของพี่คิมเองเนี้ยเราแบบมีอินไหมแบบเวลาเขาเล่าอะไรให้ฟัง
เขาบอกว่าอยากไปอีกไม่อยากเราสองคนอยากกลับไปอีก
เอ
ในเร็วๆนี้เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่พอเวลาไม่พอใช่ครับ
อ ซึ่งเป็นผู้ที่เที่ยวเยอะขนาดนี้ไม่พออีกเหรอ
ยังไม่พอ
หรอ
ต้องรีบไงต้องรีบ
รีบทำไมรีบทำไม
นี่เป็นไร
รีบไป
รีบมีงาน
อ๋อ
<laughs> มีงาน
อ๋อ
หรือว่ามีวางแผน
เออว่าแบบว่าถ้าเออถ้าไม่
ตามนั้นตามนั้นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่เที่ยวปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละเรายังมีอีกหลายที่ที่เราอยากไปครับ
เออ วางแผนที่ต่อไปเรียกไหม
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย อย่างที่บอกก็คือกลับบินกลับมาปุ๊บ ทำงานแล้วก็บินไปเที่ยวใหม่ทำงานบินไปเที่ยว
คือเป็นตอนนี้เป็นช่วงที่พี่หมากก็คือแบบงานก็เยอะแล้วก็
ใช่ใช่จนตรงนี้ก็เนี่ยเมื่อวานอย่างที่บอกเพิ่งกลับมาแล้วก็ลงเครื่องมาก็พุ่งไป fitting เลยอีกเรื่องหนึ่ง
งานที่ว่าเอ๊ะแอบไปงานอะไรหรือเปล่าเพราะหลายคนก็แบบเงงานการแสดงจะเห็นเมื่อไหร่
กำลังจะเปิด อ๋อ จริงๆแล้วพูดไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าเราเซ็นสัญญากับเขาไว้แต่อันนี้พูดได้เป็นภาพยนตร์ของทางช่องสามอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเปิด
อ๋อก็คือเป็นช่องสาม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ เป็นภาพยนตร์ใช่ใช่
พอบอกรายละเอียดอะไรได้ไหม
กับ
ก็
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆที่บอกได้ที่บอกได้
ประเทศไหนพี่
รอดูดีกว่า รอชมบอกไม่ได้บอกได้แค่ fitting แล้วก็มีอีกเรื่องที่กำลังทำภาพยนตร์ใช่ก็เรื่องเดี๋ยวรอชมภาพยนตร์วันทองก่อนแล้วเดี๋ยวมีภาพยนตร์เรื่องนี้อีกเรื่องในปีหน้า
อ๋อเมื่อไหร่
วันทองนี่ถ้าไม่มีการเลื่อนก็น่าจะมีนาเมษาครับ
ปีหน้า
ใช่ ปีหน้าแล้วก็ ใช่ใช่เปิดกล้องอยู่อีกเรื่องซีรีส์พูดได้แค่นี้เลยอ่ะ เป็นซีรีส์ใช่เป็นซีรีส์
เปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์
ใช่ถ่ายไปแล้วด้วยเยอะแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะแอบเห็นคือสถานที่ค่อนข้างลำบากกันนะที่แบบเธอลง story แบบ
ใช่อย่างที่บอกก็คือไปต่างจังหวัดแบบบ่อยมากๆคือไปทั่วไทยเหมือนไปท่องเที่ยวทั่วไทยเลยอะแบบ
จริงเหรอ
แล้วก็เราก็ชอบเนี่ยสนุกเหมือนได้แบบไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปกินอาหารร้านต่างๆผมก็แท็กร้านอะไรเงี้ยใช่สนุกดีครับ
เออ เป็นซีรีส์แนวไหนทำไมมันทุลักทุเลขนาดนั้น
ไปเยอะมากเหนือจรดใต้อ่ะ
อะไร
รอดู
จะแนวไหนนะเหนือจรด
เที่ยวไทยเหรอ
เอ๊
ใต้
เออเที่ยวไทยอะไรคือยังไงวะจะหลดได้
รอดูเนาะ ครับ
แล้วทำไมถึงแบบ ซีรีส์เรื่องนี้มันจะแบบเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะ
เซอร์ไพรส์โหพูดไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวโดน
อะไรเหรอ
โดนจ่ายเนาะ 200,000 เนาะ
เดี๋ยวโดนกลัวมากเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวบอกถามกลัวมาก
อะไร
ก็คือ spoil ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดี๋ยว
ไม่ได้เลย
โดนเดี๋ยวโดน
แต่จะได้ดูปีหน้าไหมคะ
ปีหน้าครับ
อ๋อปี
ปีหน้า
ปีหน้าได้ดู
ก็เท่ากับว่าปีหน้าน่าจะมีสามเรื่อง
อุ้ยแปลว่าปีหน้าก็แน่นนะ
เยอะนะเนี่ย
ใช่อันนี้อัดเต็มที่ <laughs> ครับ
เออ
ครับ
ซีรีส์ที่เป็นกับแอปหรือกับช่องนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อีกนิดจะหลุดแล้วเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้มากไม่ได้
ท่องไว้ท่องไว้อย่าแพ้เสียงในหัวอย่าแพ้เสียงในหัว
ไม่ได้
แต่ก็ถือว่าพี่หมากก็เข้าสู่วงการหนังมากขึ้นใช่ไหมพี่
ก็โชคก็ถือว่าเป็นโชคมากกว่าเป็นจังหวะด้วยแหละที่มีบทที่เหมาะกับเราทุกเรื่องที่เราเล่นเราก็พยายาม ดูบทแล้วก็ใช่เราไหมอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่ได้เลือกมีโอกาสที่ได้รับมามากขึ้น
เพราะหลายคนก็ถามหาเรื่องแบบงานการแสดงดูเหมือนจะหายหายไป
ใช่ใช่จะก็ไม่ได้หายไปไหนอยู่ในกองถ่ายแหละ
ก็คือ อ๋อก็คือซุ่ม
ใช่ ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ครับใช่
คือรอแบบผลงานออกมาทีเดียวก็คือได้เห็นยาวๆเลย
ใช่เห็นยาว
อ่ะ
ผลงานออกก็คือเที่ยวฉ่ำ
ๆฮะ
ระหว่างผลงานออกปีหน้าเราก็เที่ยวฉ่ำ
ก็รับงานได้อะไม่เกี่ยว <laughs> รับงานได้ต่อเรื่อยๆไม่เหนื่อยเลย
ก็คือปีหน้าที่จะได้เห็นก็คือหนังวันทอง
หนังวันทอง
แล้วก็หนังช่องสาม
หนังจากช่องใช่แล้วก็มีซีรีส์
ที่บอกได้
ใช่
มีแบบที่บอกไม่ได้อีกไหม
มีอีกไหม
เออยังเอาแค่นี้ก่อน <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
ขออนุญาตค่ะ ถามได้ไหมอะเรื่องชาแนลถามเป็น
ครับ
ติดไหม
ไม่ติดชาแนลได้
อ่ะโอเคเห็นล่าสุดก็คือไปสัมภาษณ์
ตอบได้ใช่ไหม
กับ ที่ฝรั่งเศสมา
อุ้ย ครับผม ก็ เป็นเกียรติมากๆเลยเซอร์ไพรส์มากเลยก็จริง
เซอร์ไพรส์
ๆ ก็เป็นของ GQ ฝรั่งเศสเขาก็อยากจะรวบรวมศิลปินที่เขาเห็นว่า น่าสนใจอะไรเงี้ยไปเจอกันที่นู่น แล้วก็ไปนั่งสัมภาษณ์กันอะไร
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาว่าเอ้ยแบบ
โอ้ยตกใจ
ทาง GQ ฝรั่งเศสอยากสัมภาษณ์เรานะ
เมื่อไหร่เคลียร์คิวเลย
พร้อมทันที
ใช่ตกใจเมื่อไหร่พร้อมเลยไปเลยเดี๋ยวบินไปเลยอะไรเงี้ยเราก็นั่นแหละครับบริหารเวลาแล้วก็ไปแล้วก็
<laughs> เอาเลยเหรอ เออ เดี๋ยวนะพี่ไปสัมภาษณ์ที่นู่นเหรอคะ
สัมภาษณ์ที่นู่นใช่ครับ แล้วเขาบอกว่าให้พูดเป็นภาษาไทยเลย
อืม
เออเขาอยากให้พูดเป็นภาษาไทยเลย
อืม
ใช่
ซึ่งมันไปในนามของ
ไปในงานของใช่ชาแนลด้วยชาแนลด้วยใช่
ชาแนล พี่ที่แบบมันมีเอของชาแนลมานานแล้วนะ
เป็นมา2 ปี3 ปีแล้วมั้ง
อ๋อแล้วก็คือมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับ
ใช่ ก็ไปดูแฟชั่นไปดูพวก beauty ก็ไปพวกน้ำหอมอะไรเงี้ยก็ไปมาเกือบทุกปีในช่วงหลังๆช่วงด้วยช่วงแรกๆอะนะครับ ใช่
เพราะว่าถือเป็น นักแสดงไทยคนแรกที่ เป็นมีเอชาแนลด้วย
ใช่
<laughs>
ใช่ไหม ก็น่าจะใช่โอ้นั่นแหละครับ ก็ตอนที่เซ็นยังรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้อะไรหลายอย่างจากชาแนลมากๆ ได้ทำให้เขาทำให้ผมแบบ ดูดีขึ้นทุกอย่างอะทำให้มันภาพลักษณ์มันดีทุกอย่างเลยต้องขอบคุณชาแนลจริงๆใช่
เออ จะได้เห็นได้ ไปแบรนด์ชาแนลอีกเร็วๆนี้เมื่อไหร่คะ
โอ้ยก็ไปเรื่อยๆครับ อย่างที่ได้ทุกคนได้เห็นกันก็จะได้เพื่อนใหม่ๆ หลายคนเลยที่ชาแนลครับผม
แล้วเราก็จะแบบสู่อินเตอร์เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ถ้ามีโอกาสก็ดีดี
โอเคไหมคะ โอเคโอเคแล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ